มันเป็นน้ำพ่อขอบอก
ครับปู่
พ่อขอ66ก็ยังบอกว่ากูปั่น6เกิด แต่ข้าพ่อขอ6เกิดแล้วมันจะรั่วอย่างเดียวเนาะ มันเป็นน้ำย่างลูกถือกับบอกหูจัก มันเป็นน้ำปืนน้ำเดือดเนาะเนาะ
ครับปู่
อันนี้ผ่านมาทางช่องแตงโม มันงานค่ากับเขาปูจาบอก นายกิตติพัฒน์ขอค่ากับเขาฉันตัว มือง่ายข้องคูนมือนางอังคณานางอุดร รวมบุญมามือถูกมือยากมือถูกมือมันจะขอค่ากับเขากับไปเอาทำแม่ ปืนเอ็มคือพกน่ะนะ พ่อคือว่าจ่ายมู
<laughs> ตายหมู
ได้รู้ว่ารู้อะไรรู้ก็บางครั้งก็เอาเป็นบางเมื่อหน้าบอกเสียเลยก็เอาเรื่อยเรื่อยเอ็มคือพกมัน นั่งปล่อยถอยจากก็ บอกมันกินขื่อมาก
มันปล่อยใส่แอร์ปู
มองง่ายนะมองมันไก่ หันปล่อยตามอากาศตามร่มบ้างคือว่าถึงอย่างนี้ลูก แกไปปล่อยอยู่ห้องน้อยนะลูกนะ มีแค่เราสองคน แต่ปล่อยรู้ๆอาจจะได้อยู่คนเดียวนะ โอ้ยโดนฮอกจะคอ มาแค่ กูทำเวรคือการจิ มาคือกันว่ายอมรับของตัวเองไม่ทำให้เชื่อก็ได้ ให้แกยืมเราเปิดเผยเนาะ เอาข้างนอกก็ฉันรั่วปุ๋ยเกินแปลก เรื่อง ว่าพ่อว่าเรื่องบอกว่าชิรักเฮ็ดกับพ่อว่าไป ลูกหลานไปเฮ็ดงานกันยังไปเบิ่งด้วยผู้ยังคนว่า ว่าให้เอิ้นหาพ่อเนาะไม่ได้รั่วปืนนะลูกจะเอิ้นหาพ่อได้ขาดเด้อมันอันตรายแก่ชีวิตพ่อ โอ้ คืออาชีพขานงั้นก็ให้มันเร็วมันทัวให้มันหัวจริงซะก่อนเด้อ พ่อมือเขาบอกเรื่องเอ็มคือ6เอ็มคือ8จะพอว่าเหมือนมือมันเว้นเลยเรื่อง
ครับปู่
อาวุธรักคนเนาะ
บอกเวิดมือเล่นบ่ปู่
อันนี้นั่งชวนพืชแก้วบัวผ้า ฝากเอ็ดยืมผูกแขนให้แม่ครู1,000 บาทเนาะ
ครับ
ให้มือโขกมือดาบมือโขกมือหมันแล้วลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงมา ข้าเจ้าปล่อยบริรับขัง นางสุภารัตน์ถวายร่วมข้างกับปู่ตาเนาะ ให้ติ๊บให้ตับน้ำให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะ พ่อรับผู้เดียวต้องยืม
ครับปู่
นางกุลวราวงศ์กับปาไก่คุ้มครางวงกับนาง งานอนงหวัง อีหยังก็ยังกับกูร่วมหนัง ร่วมจิต เป็นหยังนะบ้านเลยคือมันเป็นหยัง ขอร่วมบุญ กับแม่ครูปู่ตาทุกอย่างทุกองค์ เอารวมใช้คุ้มขังบุญมากเนาะ เอาหามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกคนนะลูกนะ มันคือหกคือ
มันสิหกติปู่
คือหก งามคือวันหรือว่าคือหกว่ะ ร่วมข้างบุญกับปู่ตาเชียร์บักเอ๋เชแล้วก็จะรวย พร้อมกับอินาปัทมาวารตี้กับนกตาตาถือหานน ไม่ใช่ถือหาเห็ด แต่ถ้าอยากเป็นถือหาเห็ดต้องปล่อย รั่วเอ็มชิบเป็ด รับรองว่าบักขารัง มันตายโมคือกันเรื่อง
หืม โย
ถ้าอีนั่นตายจากปล่อย จะหนาเรื่องเบื้องหนาเอาเรื่อง ทั่วไปปล่อยเอ็มชิบหกกับเอ็มชิบเป็ด เรียบร้อยเรื่อง
เรียบร้อยติปู่
ผู้อยู่ด้านหลังเรียบร้อยเลย แต่อยู่ด้านหน้าบ่เรียบร้อยนะ
แต่ด้านหน้าบ่เรียบร้อย
อ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้นะคือปกเอ๋นะโชคไม้ได้รำด้วย จะเดินจะเดินเอามาจากหกเอาเนี้ยประมาณจากหก
อย่างจ้ะปู่
เพื่อน
นี่จ้ะปู่
อดเอาแล้วลูกเด้อบ่โดนดอกจังลงไปปล่อย พ่อจะขายหน้าขายตาหลายเป็นว่า เนี่ยถ้าคนมองผู้ขาคึกคึกว่าค่ะ พ่อบ่บอกคือว่าก็ได้หัวบ่เลย
บ่ได้หัวดอกปู่
พ่อก็ขี้เกียจบ่แม่นบ่
ครับปู่
คันพ่อเว้าได้หัวบ่ได้หายเรื่อง
จ้ะปู่
ร้องเพลงกับพักกันหายบนพ่อเว้าให้หัว แม่นบ่ได้ยืมพ่อพึกมองได้พ่อพึกมองได้ยืม
ครับ บ่ผิดครับ
วันนี้นางดูกี่หรือว่านางขายเฮือนหรือว่านาง อีหยังก็มือคิดจ่า รั่วปืนเอ็มขึ้นไป ขอคารวะอีพ่อค่ะคงทางวนไปเรื่อยๆจนกว่าชีวิตจะหาไม่เนาะ
สาธุ
อ่ะ ให้อีนาง ดูกิ ฮัลโหลฮัลโหล คุณน่ะถามฝรั่งน่ะ ป่าจ้องรู้เรื่องเรื่องว่าคือเรื่องเขาบอกว่าเรื่อง
ครับ
มันบ่รู้เรื่องแล้วอีนางขายเหี่ยมพ่อน่ะ เขาพาว่ากับว่าแล้วพ่อว่าสั่ง ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะแต่ความสวยคงจะไม่มีแล้วน้องเนาะได้แค่นี้นะลูกนะ
จ้าสาธุ ของลูกจ้ะปู่
ว่าอีพอกระดาษน้องว่าสั่งอยากสวยข้าเป็นข้ากระได้แค่นั้นเลย เราขายเหี่ยเนาะ
ว่าสิไปเฮ็ดดังอยู่เด้อปู่
โอ้ เรื่อง
ครับ
คือบางคนขายเหี่ยงคืออย่างเลย โอ้พ่อจะอุกอะไร อุกแต่พ่อท่านเยอะ โอ้จ้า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  อันนี้ผู้ใดกูโอ้วิ่งผู้คือเฮ็ดดัง
ของลูกจ้ะ
จะวิ่งเราก็เมื่อคืนกับพ่อเฮือนก็คือว่าวิ่งดังคนอื่น ขอทำดังหน่อยพ่อค่ะ จะไปคือขอเหียนก็ได้ข้อเก่า อีนางน้อยขอแขกคุ้มข้างบุญใครระวะปูจับปูคือปะขาวเอากูคือมือแห้งแล้วเด้อเอาทางมือคือใจบ่มีหยังบ่ห่วงบ่ว่านะมาทางนี้บ่
อืม
อันนี้ของผู้ใดนอ อันนี้ของผู้ใดนอน อันนี้นางมาได้ดูโฟ ร่วมบุญกับองค์ปู่ตา2,000 บาทผู้เข็มมาคูณ1,000 บาทว่าค่ะ อ้าวให้อีนางมาได้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกเจริญเจริญนะนะปู่แขนมาคู่อายุหาท้อง
มาสอง
หาท้องหาท้อง
ครับปู
นางจารุณีประทุมแก้บนปู่ตาว่าค่ะ ลูกเท้าตอกขอบติ๊กบอก
จ้ะปู่
แล้วก็ของหวยรัฐบาลไทยเรื่องโพว่าค่ะ
ขอเป็นมื้อๆจ้ะปู่
อ๋อของเมื่อบอก
จ้ะปู่
บ่รัฐบาลไทย เมื่อนี้บอก
จ้ะ
วันนี้วันที่8 มกราคม 2566ขอมื้อนี้ค่าชุบหน่อไม้17 บาท17 บาทแล้วลูกเด้อฮะขอมือนี้กับให้มืออะไรก็บ่ใจดำด้วยพอว่าจะ
ครับปู
ขอปุ๊บได้ปั๊บจะออกไม่ออกก็อยู่กับ ดวงของใครของมันนะลูกนะ
ครับ
บอกเวลาไม่ได้เพราะมันมีหลายเวลา อันนี้เอฟซีผ่านมาช่างคงบอกเสียเองว่า ร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงนามคือร่วมบุญมาเอาให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือหึงแล้วก็รวยนะลูกเจริญเจริญ อันนี้นายเอกชัยพวงหงยานนางวิไลวันกองก้อยกองก้อย ขอใส่คุ้มข้างบุญกับองค์ปู่ตา ขอให้มือโขกมือรับมือโขกมือไม้อายุวันนั้นถูกขับไร้หึงหึงแล้วก็รวย นั่นก็กอนความดันมือนี่คลิปปกติอีกแล้ว
จ้ะปู่
ความดันมาขึ้นสูงเท่าไหร่ ขึ้นตั้งว่า960ปุ่นนะเริ่ม
ครับปู
960ความดันที่นั่นก็กอนมือเริ่ม
ขึ้นมือนี่แม่นบ่ปู
ขึ้นมือนี่ขึ้นคักขึ้นเนี่ยพาไปหาหมอเด้อ
จ้ะปู่
ข้างบ่เฝ้าไป มันไม่ได้นะไปมันอันตรายเร็วเร็วเร็วบอกเร็วเร็ว
ครับปู
เร็ว เตรียมไว้พร้อมแล้วกูเติมเงินจะกูถึงมาก กูบ่มือกูยืมเมื่อกูก็ ก็โอนให้คนเร็วๆมันคือว่าใช่นะ เร็วๆคุณนะมันคือว่าพอบ่หูจักแล้ว มันฟันเร็วขึ้นอย่างนี้960เร็ว ขั้นไปค่ะอาจจะบ่เห็นใจนะลูกนะเพราะมันขึ้นสูงมากกว่าซื้อ960คุณมันบ่มีผู้ใดบอกขึ้นสูงไปเนาะ
จ้าปู่
ถือว่าไม่ปกติแล้ว นั่นแหละอ่ะเหมือนยัง คือฉันนำมาข้าวเรื่องไม่ควรจะบอกดูนะ
ครับปู่
ว่ามันกระดอกกระเดือ
<laughs>
มึงนี่น่ะ เนี่ยคือ ทายเขาเอิ้นทายงั้นเรื่อง
ถ่าย MV ครับถ่ายละครครับ
ว่าจังซั่นน่ะ ไม่คู่ว่าจะว่าดูนะเสียงคือแหบว่าซั่น
อ้าวครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับที่สร้างเสยกำลังเฮ็ดกำลังสร้างนั่นก็คือแดนนรก กับ เกพระมหาเจดีย์ปูรีครับพระมหาเจดีย์ปูรีนะครับครับแอดยิมก็ได้ออกไปโดนแล้วว่าแม่นป่านนี้ว่าแม่นเฮ็ดยอดแล้วเดี๋ยวติแตงโมครับผมมื้อวันที่16นะครับเด้อครับหรือว่าวันพระคันมันว่างเดี๋ยวแอดยิมจะไปถ่ายให้เบิ่งครับผมคันมันบ่ว่างก็สิเป็นมื้อวันที่มื้อเลขออกเดี๋ยวแอดยิมไปถ่ายเบิ่งว่าสร้างเสยเพิ่นสร้างพระมหาเจดีย์มาไสแล้วสร้างแดนนรกไปถึงไสแล้วนะครับเนาะครับผมครับ สำหรับมื้อนี้นะครับสำหรับมื้อนี้ครับ ครับปู่ตาบอกว่าเด็กน้อย17ปู่ตาบ่มักมันอันตราย ปู่ไปเที่ยวเมื่อคืนนี่ ว่าวันที่6ลูกหลานมาหาผ้าขาวผ้าน้ำถวายปู่ว่าซั่นว่าเมื่อคืนนี่ปู่จัดเลยเนาะแตงโมเนาะ ครับปู่เลยไปเองเลยเมื่อคืนนี่ ครับผมปู่เลยไปเองเลยครับแต่ว่าผู้สาวหลายหลายยิ้มว่าซั่นว่าปู่ว่าครับผู้สาวหลายแต่ว่าพอบ่มักดิ17มันอันตราย17มันอันตรายเอา16ดีกว่าซั่นปู่ว่าเอาผู้สาวเด็กน้อย16ดีกว่าครับเฮาก็พิจารณานะครับเนาะ17อันตรายเอา16ดีกว่าว่าซั่นครับปู่อาจสิ ครับผมปู่อาจสิให้แนวทางลูกหลานนะครับเด้อของหวยรัฐบาลไทยครับเฮาก็ไปหยิบไปหาไปจับไว้ครับซ่ามันสิบ่ทันเพราะว่า16จังซี่16 17สิแอดยิมก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้หลายแล้วเด้ครับผม FC ไปหยิบไปนะครับเด้อแล้วก็18นี่มาใหม่ครับปู่บอกว่า หลังวันที่18หลังวันที่18โอ้หลังวันที่17ก่อนวันที่19ก็มีแต่18แหละครับเนาะครับหลังวันที่17ก่อนวันที่19ก็มีแต่18เพราะว่า18เนี่ยครับมันก็โดนเราเด้บ่ออก FC ก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เด้อครับเด้อครับสำหรับปู่ให้พ่อนิดสาธิตเนาะครับเนาะคุณพ่อสาธิตครับมื้อนี้คุณพ่อสาธิตเพิ่นก็จะมาถ่ายทำละครคือเก่าครับอยู่หอปู่ชีปะขาวครับละครเพลงชุดใหม่ครับ ครับผมปู่เลยให้พ่อนิดให้ล่วงหน้าไปเลยว่าซั่น ให้ก่อน ให้หลังวันที่ 17ปู่ให้พ่อนิดเด้อครับเด้อให้พ่อสาธิต หลังวันที่ 17ก็สิเป็น 18แต่ว่าครับแต่ว่า คันปู่เว้าหาพ่อนิดนี่ครับหรือว่าพ่อสาธิตนี่ครับหวยสิมักออก19เด้อครับเด้อครับเพราะว่า พี่สาธิตนี่เพิ่นเคยมีโชคย้อน19ที่ปู่ให้ตรงๆอยู่ศาลปู่ลีครับขึ้น19ครับผม FC ก็พิจารณาเอาครับเพราะว่าหลังวันที่ 17 อาจจะเป็น 19 ก็ได้เฮาสิว่า 18แต่ตัวเดียวมันก็บ่แม่นเฮาก็กันไว้เด้อครับเด้อเพราะว่า 16 กับ 19เป็นเลขตัวเดียวกันเพราะว่าหลังวันที่ 18จังซี่ โอ้หลังวันที่ 17จังซี่มันก็อาจจะเป็น 19 ก็ได้ครับผมก็ขอ FC สายบุญทุกๆท่านฟังแล้วครับก็ขอให้